สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รูปแผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับคลิปการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม หากท่านใดที่เคยผูกดวงมาแล้วเนาะ แล้วก็ทราบว่าตัวเองมีลัคนาพิจิกนะคะ ชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน สวัสดีปีใหม่คุณพิจิกทุกท่านก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ติดตามชมกันมาทุกคลิปทุกเดือนตลอดปี หกสี่ ที่ผ่านมา ก็ยังเป็น เอฟ ซี กันอยู่ <laughs> ขอบพระคุณมากๆค่ะ รวมถึงท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกด้วยเช่นเดียวกัน สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลย หกสี่ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเจอเจอประเด็นอะไรมาเนาะ บางคนก็หวานแหววดี หรือว่าบางคนก็ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยมันไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เรามาดูกันในเดือนแรกของปี หกห้า ว่าความรักของเราจะเป็นแบบไหนกันบ้าง เช่นเคยนะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม สถานะ โสด คนที่มีคนคุย และคนที่มีคู่แล้ว ส่วนจะอยู่ในนาทีที่เท่าไหร่นั้น ปักหมุดเอาไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ แจ้งก่อนนิดนึงเนาะ หากท่านใดที่ติดตามชมกันมาทุกคลิปทุกเดือนอย่าเพิ่งรำคาญนะคะ ต้องขออภัยมากๆเลย สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก การพยากรณ์ในคลิปของเราจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะว่าแต่ละท่านจะมีฐานดวงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ สามารถรับชมเพื่อความบันเทิงได้ หรือคุณคิดว่าการฟังคลิปนี้พอจะได้ประโยชน์เอาไปปรับใช้กันได้บ้าง ยินดีมากๆเลย เอาละค่ะ เข้าเรื่องเนาะ คนโสด คุณพิจิกที่โสดอยู่นะคะ ในเดือนมกราคมหกห้านี้เป็นอย่างไรบ้าง หกไม้ รอการกลับมาของใครหรือเปล่า สี่เหรียญ คนธาตุลมหรือเปล่าคะ คิงดาบ เด็กดาบ เอาดาบอีกแล้วก็เป็นธาตุลมได้เช่นเดียวกัน หรือเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ The Magician เข้ามา เอาละ ขอพูดในสองกรณีก็แล้วกันนะคะ กรณีแรกคนที่โสดอยู่แล้วรอการกลับมา รอการกลับมาของใครบางคนเป็นคนธาตุลมก็ได้ สามใบนี้นี่ลมหมดเลยนะคะ หรือว่าเป็นคนวันพุธก็ได้เช่นเดียวกัน เอ๊ะ ทำไมมันไม่ตรงหรือว่าสายตาเรามันเอียง <laughs> ใช่ค่ะ สายตาเอียง อ้าว ไม่เป็นไร ในเดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอคนเก่าคนเดิมกลับมานะคะ แล้วก็เขาเป็นคนธาตุลม สามใบนี้คือธาตุลม โอกาสที่จะกลับมามันก็มีนะ จริงๆแล้วมันก็ต้องมีนี่แหละ แต่เป็นการกลับมาเพื่อมีการคุย มีการตกลงกันก็ได้ เพราะว่าธาตุลมมันก็คือการคุยก็ได้ ดาวพุธเข้ามาเป็นวันพุธก็ได้ หรือเป็นการเจรจาคำพูดได้เช่นเดียวกัน แต่ในเดือนนี้มันเห็นว่าการกลับมาในครั้งนี้ มันยังแค่อยู่ในการพูดคุยเป็นการตกลงกันเฉยๆถามว่าเรายังจะกลับมาแล้วสานสัมพันธ์ต่อกันหรือเปล่า ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะ ขออีกสักใบหนึ่ง โอ้ เด็ก หนึ่งดาบเข้ามา หนึ่งดาบเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะเลยนะ ถ้าคุณรอการกลับมานะ ถ้ารอการกลับมา หรือมีใครกลับมาหาคุณ แต่ตัวของคุณเนี่ยยังไม่อยากจะเปิดใจให้เขาก็ได้ สี่เหรียญเข้ามา สี่เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากลับเข้ามาถามตัวเองก่อนว่า เฮ้ยถ้าเขากลับมาจริงๆนะ เขาขอคืนดีกับเราจริงๆ หรือ การเขาขอกลับมาเริ่มต้นกับเราใหม่ๆจริงๆแบบเด็กหนึ่งดาบแบบนี้เนาะแล้วก็ Magician Magician มันคือเลขหนึ่งมันคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นแหละค่ะคุณยังพิจารณาอยู่เลยคุณก็เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่า กลับมาแล้วคุณจะทำเหมือนเดิมไหมล่ะคุณกำลังเก็บคองอเข่าคุณกำลังมีความรอบคอบในตัวเองสูงมากดีแล้วค่ะดีแล้วถ้าเกิดว่าเขากลับมาแล้วก่อนหน้านี้มันจบไม่ค่อยสวยพอมันจบไม่ค่อยสวยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะที่เราจะต้องใช้เวลาใช้เวลาในการมองมองซิว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าคุณรอการกลับมาในเดือนนี้พิจารณาให้มากเนาะถ้ามันจบไม่สวยคุณก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าถ้าเกิดคุณกลับไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าล่ะใช้เวลาให้มากค่ะเพราะว่าฐานดวงของเรามันก็ไม่เหมือนกันคู่บางคู่เขาก็ไม่ได้มีประเด็นมีปัญหาอะไรใหญ่การกลับมาการพิจารณาการคุยมันก็ประเดี๋ยวประดาวมันก็หาข้อตกลงกันได้แต่ถ้าเกิดว่าบางคู่ที่มันเจ็บสาหัสสากรรจ์มาก่อนแล้วก็พอจะขอกลับมาเนี่ยมันต้องให้เวลาให้ให้เวลาด้วยเนาะอันนี้ในกรณีที่คุณรอการกลับมาแล้วเขาเขาจะกลับมาจริงๆมันมีอีกในกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดว่า เราไม่ได้รอการกลับมาแต่เราอยากจะกลับไปเออมันก็ได้เราอยากจะกลับไปเราอยากจะไปพูดคุยเราอยากจะไปขอความชัดเจนนี่อ่าเป็นคนธาตุลมด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าวันพุธก็ได้พอเวลาเราต้องการที่จะกลับไปหาเขาแล้วดูเหมือนตัวเขาจะไม่ค่อยอยากจะเปิดใจให้กับเราสักเท่าไหร่สี่เหรียญเหมือนกันค่ะมันอาจจะเป็นพลังงานที่สลับกันก็ได้นะถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เราไม่ค่อยน่ารักกับเขาสักเท่าไหร่แล้วการที่เขาจะเล่นตัวบ้างอะไรบ้างคุณต้องให้เวลานะคุณต้องให้เวลาเขาในการโกรธบ้างเขามีสิทธิ์ที่จะโกรธถ้าจบไม่น่ารักจบไม่สวยแต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรใหญ่โตเลยแล้วก็ เอ่อเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ให้อภัยกันได้แล้วคุณต้องการกลับไปคุณก็ต้องใช้ความอดทนหน่อยละหนึ่งดาบคุณต้องฝ่าฟันหน่อยนะเพราะว่าดูแล้วในเดือนนี้การโอกาสที่เขาจะเปิดใจให้กับเรามันก็มันมีไหมมันก็มีแต่มันไม่ใช่ง่ายสักเท่าไหร่แต่มันก็แค่เดือนเดียวเท่านั้นนะคะ Death เข้ามาเอาละมันจะมีอีกในกรณีหนึ่งที่ กลับมาจริงกลับมาจริงแล้วพยายามประคับประคองแล้วพยายามคุยแล้วพยายามจะ หาข้อตกลงตรงกลางอะไรแล้วแล้วดูเหมือนว่าเฮ้ยมันจะฝือไปหรือเปล่ามันจะฝืนกันหรือเปล่ามันก็เลือกที่จะจบก็ได้บางคู่กลับมาเพื่อที่จะต้องการความชัดเจนหรือเรากลับไปเคลียร์เคลียร์ว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันไปต่อกันไม่ได้โอกาสที่มันจะจบมี Death ไม่ได้น่ากลัวนะคะถ้าคนนี้เขาไม่คู่ควรกับเราหรือเราไม่คู่ควรกับเขา Death เข้ามาช่วย Death เข้ามาช่วยความสัมพันธ์ที่มันทุกข์เหลือเกินต้องตัดจบค่ะถ้าคุณไม่ได้ตัดจบคุณจะทุกข์แบบนี้ไปเรื่อยๆเสียเวลาเสียเวลามากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์นี้อยู่มันเหมือนกับเป็นการรอยต่อก็ได้คุณจะโสดอาจจะโสดไม่จริงหรือเป็นการระยะเวลารอยต่อที่รอการกลับมาหรือเรากำลังจะไปขอคืนดีได้หมดถ้ามันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันไม่โอเค ก็ death ไปเลยก็ได้ ไม่ได้บอกให้ไปตายนะคะ ไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะคะ คือว่าสถานการณ์ก็ให้มันจบไป แล้วคุณสามารถที่จะเริ่มต้นกับใครอื่นๆได้หรือเปล่า ก็ต้องยอมรับว่ามันมี มีนะ เพราะว่า The Magician เข้ามามันเลขหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เด็กดาบเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคนคนนั้นคนเก่าของเราไม่ได้กลับมา แล้วเขาไม่ได้อยู่เป็นธาตุลม คุณก็มีโอกาส คุณก็มีโอกาสที่จะมีคนธาตุลมเข้ามาหาตัวคุณ ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือตัวเราเนี่ยกำลังมองมองคนที่เป็นธาตุลมอยู่ คนธาตุลมเนี้ยสามใบเลยนะอ้าวเป็นธาตุน้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้ character ของเขาจะดูเซอร์เซอร์หน่อยนะ <laughs> ดูเหมือนกับว่าเป็นตัวตนสูงมาก แล้วก็ดูเป็นคนที่มี character เป็นของตัวเองชัดเจนเหลือเกิน คุณอาจจะไปถูกใจเขาก็ได้ แต่ก็แอบแอบมองไปก่อนก็ได้เนาะ ยังไม่ได้เปิดใจ หรือเข้าไปคุยทำความรู้จักกับเขาก็ได้ ก็ได้ อันนี้ในกรณีอีกนัยยะหนึ่งเนาะ มันมีอยู่สองกรณีนะคะ เขาถามไพ่ oracle ว่าคนโสด พิจิกที่โสดอยู่นะคะ คนที่เอ้ย คุณได้ไพ่ตัวเองเข้ามาด้วยนะเนี่ย อ้าว ธาตุน้ำหรือเป็นคนพิจิกเช่นเดียวกัน แล้วก็คุณได้ตัวตนของคุณเข้ามา ขอพูดนัยยะที่คุณได้ตัวตนเข้ามาก่อน นั่นหมายความว่าคุณรู้ซึ้งแล้วว่า คุณจะเอายังไงต่อ คุณจะตัดสินใจยังไงต่อ ไม่ว่าจะรอการกลับมา หรือตัวเราจะกลับไป มันก็มีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้น เพราะตัวเราเข้ากลับมาเนี่ย ความอดทน ความเข้มแข็ง พลังของคุณกลับมา แล้วคุณจะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด ถ้าจะไปต่อไม่ได้ มันก็ขาด หรือถ้าเกิดว่าตกลงกันแล้ว อ่ะ โอเค เรายังสามารถที่จะไปต่อได้ คุณก็เหมือนกับพยายามลืมสิ่งที่มันเก่าๆเดิมๆ คือตัดขาดกับไอ้เรื่องที่มันทุกข์เดิมๆ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้ เดือนนี้มันอาจจะเป็นจุด เอ่อ จุดรอยต่ออย่างที่ว่ากันไปก็ได้เนาะ อืม นี่ธาตุน้ำเข้ามาตัวเรานั่นแหละ ถามไพ่ oracle นะคะ คุณพิจิก ลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคม หกห้า นี้ ถ้าเจอเจออยู่ในประเด็นนี้อยู่ แล้วมีคนกลับมาขอคืนดีกับเราจะทำอย่างไร หรือมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมหรือเปล่า เออ คุณก็ลำบากใจเนาะ คุณก็คิดเยอะเหมือนกันนะคะ thinker แบบนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าใจอะมันก็รักนี่แหละ รอการกลับมานี่แหละ แต่ถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามันฝืนน่ะ มันไม่ไหวอะ มันก็อาจจะต้อง ตัดไปไหม หรือว่าจบไปหรือเปล่า หรืออีกนัยยะหนึ่งคือการที่เราจะไปเอาใครกลับมาจริงๆ คิดให้มันเยอะ คิดให้เยอะมากๆ เพราะการกลับมาในครั้งนี้มันจะต้องดูว่าก่อนหน้านี้มันเจ็บเจ็บเจ็บหรือเปล่า ถ้ามันเจ็บเหลือเกิน คุณก็ต้องพิจารณาละว่าคุณจะกลับไปอีรอบเดิมไหม คุณจะกลับไปในลูปเดิมหรือเปล่า เพราะว่าบางคนนะพอเวลาโสดมาแล้วเนี่ยกำลังจะตั้งตัวได้ กำลังจะแกนตัวเอง กำลังจะเข้มแข็งขึ้นมาได้ เอ้ากลับมาซะอย่างนั้น แล้วกลับมาซะอย่างนั้น แล้วจะยังไงล่ะ พอฉันจะ move on แล้วก็พอมาขอคืนดีแบบนี้ มันใช่หรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า คุณต้องคิดให้เยอะเลยนะ อืม เอาละไพ่ใบนี้มองว่าคุณ move on ได้นะ move on ได้เลยถ้าเกิดว่าหัวตั้งสิถ้าหัวตั้งแบบนี้เนี่ยแหมจมเจ้าเหลือเกินคอพับคออ่อนเหลือเกินไม่ไหวแล้วแล้วก็วนลูปเหมือนเดิมนั่นแหละ move on แต่ move on เป็นทางลงไงลงไปเรื่อยๆแบบนี้พอลาหัวกลับสินิมิตหมายดีเลยเดสเข้ามาช่วยคุณถ้าเกิดว่า อยู่ใน สถานภาพนี้อยู่นะคะคุณมีโอกาสที่จะขาดจริงๆแล้วนะในเดือนนี้แหละเพราะคุณไม่ไหวแล้วคุณไม่ไหวแล้วแล้วคุณอยากจะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆแล้วมีโอกาสไหมล่ะบอกไปแล้วว่ามีสีธาตุลมเข้ามาแบบนี้นะหรืออาจจะเป็นธาตุน้ำด้วยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเอาละคนโสดผ่านไปนิมิตหมายสวยงามสวยงามเลยแต่มันอาจจะต้องขาดมันจะต้องจบไอ้เรื่องเก่าๆเดิมๆให้มันเด็ดขาดสักทีเนาะแต่ยังไงถ้าเกิดว่าตัวตนของเราเข้ามาแบบนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะขาดเด็ดขาดแล้วเริ่มต้นใหม่ที่มันสดใสกว่าเดิม <laughs> ของใหม่ใช้ไลเสมออ้าวละเปิดหัวใจได้อุ้ยลูกเปิดหัวใจได้นะคะอย่าไปจมเจ้าเลยคุณพิจิกจ๋าณเวลานี้นะคุณพิจิกก็เจอราหูเล็งมาพักใหญ่แล้วนะคะเดี๋ยวราหูเนี่ยจะออกไปไปสักประมาณ สิ้นเดือนมีนาพอสิ้นเดือนมีนาปั๊บคุณพิจิกจะไม่โดนราหูเล็งและนั่นหมายความว่าความรักของเรามันจะไม่ขุ่นมัวและความรักของเรามันจะไม่ได้มีเป็นควันควันราหูนะมันจะเป็นเงาเงามันเป็นควันควันแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นแต่เอาจริงๆไม่ต้องไปรอถึงมีนาหรอกค่ะมันนานไปถ้าเกิดคุณรู้ชัดแล้วว่าคุณจะตัดสินใจขวาหรือว่าซ้ายดีเนี่ยเดทเข้ามาช่วยแล้วมันเหลือแต่ที่ตัวของคุณแล้วค่ะว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรความรักจริงๆจะต้องไม่ทุกข์มันอาจจะมีบ้างในช่วงการปรับตัวหรือว่ามันมีอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ามันทุกข์เหลือเกินเนี่ยมันทุกข์เสียงสูงเลยมันต้องเอะแล้วถูกไหมมันไม่ใช่ความรักค่ะทุกข์มากขนาดนั้นมันคือความหลงหรือมันคือ อะไรที่มันไม่น่าจะเรียกว่าเป็นความรักได้ถ้ามันทุกข์ทุกข์แบบนั้นเนาะเอาต่อมาคนที่ในสถานะคนคุย คุณพิจิกที่มีคนคุยอยู่ในเดือนมกราคมหกห้านี้เป็นอย่างไรบ้างหนึ่งดาบ เจ็ดถ้วย สองถ้วย Strength อัศวินดาบ พลังงานของเราอันไหนพลังงานของเขาสิของเราไปแล้วสามถ้วย หกเหรียญ ห้าเหรียญ Lovers Queen เหรียญ สรุปอีกสักหนึ่งใบนะคะ อัศวินไม้ ขอจัดนิดนึง คนคุยในเดือนนี้นะคะ เอาจริงๆไพ่สวยนะ อ่า ไพ่สวยนะ ถึงแม้ว่าจะมีห้าเหรียญเข้ามานิดหน่อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ สองถ้วยเข้ามาแบบนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าความรักของคุณ ความรู้สึกของคุณมันมีโอกาสที่จะพัฒนาเพิ่มมากขึ้น หรือมีบางคู่ที่มีโอกาสได้ไปใช้ใช้เวลาร่วมกัน มีทางการทำกิจกรรมร่วมกัน สามถ้วยเข้ามานะคะ เหมือนไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณกำลังคุยๆกันอยู่แล้วในเดือนนี้เราอยากจะทำความรู้จักเขามากขึ้นนะ อยากจะรู้จักตัวตนของเขามากขึ้นเนี่ย แล้วก็มีการชวนกันไปเที่ยวหรือว่าไปไปออกเดทก็ได้ อ้าว ใช้ ใช้คำพูดง่ายๆก็ได้ ใช้ออกเดทก็ได้นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยโอกาสความรักของคุณมันมีการพัฒนาขึ้นได้ดีนะ แต่โอเคละ มันมีบางฝ่ายที่ อาจจะมีความไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแน่ใจ เข้ามานิดหน่อย นี่เจ็ดเหรียญเขาอาจเจ็ดถ้วยเข้ามาอาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ว่าเฮ้ยคนคนนี้เนี่ยเขาโอเคกับเราหรือเปล่า ถึงบอกว่ามันจะต้องใช้เวลาร่วมกันหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันบ้างหน่อยก็ดีนะคะ เราจะได้รู้ไงว่าเออเขาจริงๆเนื้อแท้เป็นอย่างไรเขาคู่ควรกับเราหรือเปล่า คนคนนี้ถ้าเป็นคนธาตุไฟนะ หรือว่าเป็นคนราศีสิงห์ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนธาตุลม อ่านี่ก็ลม นี่ก็ลม ลมนี่ราศีมิถุน ลมได้ไฟได้ เอาละในเดือนนี้โอ้จริงๆแล้วมันมีควีนเหรียญเข้ามาด้วยนะเนี่ย เออ เป็นธาตุดินก็ได้นะคะ โดยภาพรวมไม่ได้เสีย คุณพิจิกจ๋า ถึงแม้ว่าเรากำลังเป็นคนคุยอยู่นะ ในเดือนนี้ มองว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้กันนะ แล้วก็มันเหมือนกับมันมีการแลกเปลี่ยนว่าฝ่ายหนึ่งเขาดูแลเราแบบนี้ อีกฝ่ายเราก็สามารถที่จะดูแลเขากลับได้เช่นเดียวกัน มันเห็นความรักที่ค่อยๆพัฒนาการขึ้นมานะ สองถ้วยสวย หกเหรียญสวยหกเหรียญเนี่ยบางคนก็มีการหยิบยื่นของขวัญ หรือว่ามีเอาจะว่าว่าเป็นสายเปย์ก็ได้นะ <laughs> เป็นสายเปย์ก็ได้นะคะ เหมือนกับ การดูแลกัน การดูแลหรือว่าการให้ไม่ได้รวมว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ โอเคมันมีเรื่องเงินบ้างนี่แหละอาจจะมีการซื้อของขวัญให้กัน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนที่เขารักกันจริงๆ คนที่เขาให้ค่ากันจริงๆ เขาจะให้เวลาค่ะการเวลา เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินอีก เพราะว่าเวลามันเป็นสิ่งที่มีแล้วใช้แล้วหมดไป ส่วนเรื่องสตุ้งสตางค์เราสามารถที่จะหาใหม่ได้ ใครก็ตามที่เขาให้เวลาเรา ถ้าเกิดว่าเรามันมีความทุกข์มันมีความเครียด และเขาพร้อม พร้อมที่จะอยู่กับเราตรงนั้น คนนั้นนั่นแหละค่ะ คือคนที่มีค่า และคนที่เขาเห็นค่าของเรา ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณ มันมีการขยับขยายมากขึ้น ขอติดไว้นิดเดียวด้วยความว่า สเตรนเข้ามาแบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ตกลงปรงใจเป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ได้เหมือนกับ คุยกันจริงๆ ว่าเฮ้ยเธอกับฉันนี่เป็นแฟนกันแล้วนะ การที่เราจะไปเหมือนกับควบคุมชีวิตของเขา หรือว่าการที่เราไป วางแผนอะไรให้เขามากจนเกินไป อันนี้จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าต่างฝ่ายต่างยังคงมีสิทธิ์ในตัวเองเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าในสถานะนี้เป็นแค่คนคุยอยู่ที่พูดแบบนี้เพราะว่า Strength เข้ามา Strength นะคะ บางครั้งเราไม่ได้ เราไม่ได้รู้หรอก เราไม่ได้รู้ตัว แล้วก็เอาเป็นฝั่งเขาก็ได้ เป็นฝั่งเขาก็ได้ ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราหวังดีกับเขา หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะดูแลเขามากๆเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการควบคุมเขามากจนเกินไป อันนี้ฝากเอาไว้ก่อน บางท่านบอกก่อนว่าการกระทำของเราไม่ได้เป็นการรู้ตัว ไม่ได้รู้ตัวนะคะ แต่เราแค่หวังดีให้เขาเฉยๆ แต่อย่าเยอะจนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังเป็นแค่คนคุยอยู่ นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์ในตัวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีสิทธิ์ในตัวของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน มันอยู่ในระยะเวลาที่ทำความรู้จักกันไปก่อน แล้วก็ศึกษาซึ่งกันและกันไปก่อน อย่าไปควบคุมเขามาก ตัวเราก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเหมือนกับเขาวางแผนหรือว่าเขาควบคุมอะไรเรามากจนเกินไป เราก็ไม่โอเค ถูกไหม เราก็ไม่ชอบเหมือนกัน มันจะต้องไปคู่กันค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีฝั่งใดฝ่ายหนึ่งที่เดินตามกัน เดินตามกันแบบนี้มันเหมือนกับว่าจะต้องมีฝ่ายหนึ่งนำหน้าตลอดเวลาเลย มันเหนื่อยไหมคะ ถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่ใช่ความรักแล้วถูกไหม มันจะต้องไปคู่กัน มันจะต้องเห็นค่าเท่าๆกันเหมือนหกเหรียญแบบนี้ค่ะ ต่างฝ่ายต่างให้แล้วก็รับให้มันเท่าเทียมกัน แล้วความรักของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณ มันจะค่อยๆดำเนินขึ้นไปอย่างอย่างดีมาก ในเดือนนี้ไม่เสียเลย คุณพิจิกจ๋าไม่เสียเลย คุยไปก่อนก็ได้เนาะ แล้วอย่างที่ว่าไป ธาตุอย่างที่ว่าไปเนี่ย มันจะเห็นความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ถามไพ่ออราเคิลว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังคุยคุยกันอยู่นะคะ ของลัคนาราศีพิจิกในเดือนมกราคมหกห้านี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มันอาจจะมีการลังเลนิดๆหน่อยๆเข้ามา เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ราหูเล็งอย่างที่ว่าไปนะคะ เดี๋ยวราหูมันก็จะออกไปแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ได้เห็นมีอะไรเสียเลยนะ ในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณโอเค วาย มันมีการพัฒนาแล้วล่ะ คุณพิจิกจ๋า นี่เหมือนกับว่าเราจะมีโชคแล้วจะมีโชคทางด้านความรักอย่างแบบอย่างรวดเร็วเลยเข้ามาแบบแบบไม่ทันตั้งตัวเลย เขาคนนั้นที่เราได้คุยอยู่เนี่ยเขาอาจจะมาขอเป็นแฟนเราก็ได้นะ สองถ้วยบอกแล้วว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น หรืออยู่ๆเขาก็พูดมาเลยว่าเอ้ยเราก็น่าจะชัดเจนขึ้นกันสักทีไหมหรือว่าตัวเราเองก็ได้ ถ้าเป็นตัวเรานะคะ แล้วก็รู้จักเขามานานแล้ว แล้วเรารู้สึกเออคนเนี้ยเขาให้ค่าเรา แล้วเราให้ค่าเขาอย่างเท่าเทียมกันเนี่ย คุณสามารถที่จะบอกเขาไปได้ว่าเออเออเราน่าจะชัดเจนขึ้นไปกว่านี้แล้วหรือเปล่า เราน่าจะมี การพัฒนาขึ้นไปอีกหรือเปล่า สวยงามมากไพ่ใบนี้ อืม เอาละคุณรู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาเนี่ย มันมีความเหมือนกัน มันมีความใช้ชีวิตไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าตัวตัวเขากับตัวเรามันน่าจะมีการพัฒนาขึ้นหรือเปล่า เอาในเดือนนี้สวยมาก คุณพิจิกจ๋า คือความรักของคุณเนี่ย คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น เขาก็จะขอเป็นแฟนของ เป็นแฟนกับเรา ถ้าเกิดคุณโอเค ถ้าเขาขอมา เราก็สนองไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเออเราน่าจะเป็นฝ่ายบุกไหมก็บุกได้เช่นเดียวกันนะคะไม่เสียเลยนะในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณสวยงามเหลือเกินอ้าวจบไป ในสถานะของคนคุยในเดือนนี้สวยมากสวยมากเลยอืมคุณจะมีโชคทางด้านความรักนะคะหรือคุณจะมีโชคในที่ที่ว่าเขาอาจจะซื้อของขวัญให้เราหรือว่าเราจะซื้อของขวัญให้เขาได้เช่นเดียวกันแต่บอกไปแล้วเนาะว่า ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามมันต้องเท่าเทียมกันมันจะต้องไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตามง้อจนเกินไปหรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ควบคุมกันมากจนเกินไปเหนื่อยค่ะรักแค่ไหนถ้ามันหมดแรงแล้วมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่อยู่ได้เช่นเดียวกันต่อมาสถานะของคนที่มีคู่แล้วคนที่มีคู่แล้วจะรวมถึงคนที่ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันแล้วแล้วก็คนที่แต่งงานแล้วด้วยเช่นเดียวกันเนาะตัวตนของเราเดวิลเข้ามา สิบเหรียญ สิบถ้วย สองเหรียญ Hermit พลังงานตัวตนของเขาสามเหรียญ สี่ถ้วย สามไม้ สามดาบ สี่เหรียญ มันต้องแยกแล้วอ้าวขอสรุปอีกสักใบหนึ่งนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอจัดไพ่ก่อนสายตาเอียงใช่สายตาเอียงค่ะยอมรับ <laughs> สั้นด้วยเอียงด้วยอ้าว เจ็ดไม้ ขอพูดเป็นสองกรณีอย่างที่ว่าไปนะคะคนที่เป็นแฟนกันแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันถ้าคำว่าไม่ได้แต่งงานกันนะในเดือนนี้เนี่ย อืมมันเห็นประเด็นเข้ามาคุณพิจิกจ๋าถ้ายังไม่ได้แต่งนะถ้ายังไม่ได้แต่งเนี่ยมันเห็นความขัดแย้งกันมันเห็นการงอนกันนี่สี่ถ้วยเข้ามาอาจจะเป็นฝั่งเราหรือว่าเป็นฝั่งเขาก็ได้เอาเขาพูดในในฐานะฝั่งเขาก่อนเพราะว่าพลังงานมันสลับกันได้นะคะสี่ถ้วยเนี่ยมันเหมือนว่าเรารู้สึกงอนเก่งแล้วก็ มีอะไรขัดแย้งกันสี่ดาบอ่านายขอโทษค่ะสามดาบกับสี่เหรียญสามดาบเนี่ยมันเห็นการเจ็บเจ็บหัวใจมีความทุกข์ก็ได้ทุกข์เพราะว่าคนที่เราคุยอยู่อ่าคนที่เป็นแฟนของเราอยู่เขาดันไปสนใจอะไรอย่างอื่นที่มันนอกเหนือจากตัวเราคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนกับสร้างสร้างเขาเรียกอะไรทำมาหากินให้เวลากับงานมากจนเกินไปหรือว่าเขาไปดูแลเรื่องของครอบครัวของเขามากจนเกินไปทำให้ละเลยความรู้สึกของเราไปบ้างมันก็มีอาการงอนกันสี่ถ้วยกับสี่เหรียญแบบนี้นะคะมันเห็นความจู้จี้นะขอโทษที่อาจจะต้องพูดตรงๆไปบ้างนะคะมันมีความจู้จี้จุกจิกหรือว่ามันต้องการเรียกร้องเวลาหรือว่าอะไรก็ตามอะที่ที่ว่าเราสามารถจะทำได้เนี่ยเพราะมันเกิดจากเรามีความเจ็บปวดไงคะเรามันมีความทุกข์ไงพอเรามันมีความทุกข์ปั๊บเราก็อยากจะให้เขาสนใจเราบ้างถามว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะต้องขาดกันหรือว่ามันมีอะไรประเด็นใหญ่โตหรือเปล่าไม่เห็นไม่ได้เห็นอะไรใหญ่โตเลยค่ะแค่ว่างอนกันเฉยๆแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะอ้าวต้องแยกประเด็นก่อนถ้ายังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ย บางคนเนี่ยงองอนแล้วก็เลือกที่จะเงียบหายไป Hermit เนี่ยเงียบหายไปบล็อกเลยก็ได้ไม่ติดต่อเลยแล้วก็รอ <laughs> รอให้เขามาง้อพอเวลาเขามาง้อปั๊บ เขามาง้อหรือว่าเราไปง้อเขาก็ได้อ้าวพลังงานสลับกันเนาะก็จะมีฝั่งหนึ่งที่แบบเออพอเหอะฉันไม่อยากจะคุยแล้วฉันก็นะ <laughs> ก็จะมีบ้างนี่ over it แบบนี้ ที่อกเสื้อแบบนี้นะคะอุ้ยอ่าโอเคแต่จะบอกว่าในเดือนนี้คุณไม่ได้ขาดกันจริงๆหรอกค่ะคุณก็จะมีงานการงอนกันไปงอนกันมาเพราะว่าอีกฝั่งนึงก็อย่างที่ว่าไปเนาะเขาอาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นๆบางคนเขาไม่ได้ไปไหนนะเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการทำมาหากินหรือว่าการก่อร่างสร้างตัวหรือว่าอยู่กับเพื่อนฝูงหรืออยู่กับครอบครัวกันไปบ้างเท่านั้นเองแต่ไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรเลยคุณก็ยังรักกันดีอยู่คุณต่างฝ่ายต่างยังให้ค่ากันดีอยู่แต่ก็จะมีบางฝ่ายที่งอนมากจนเกินไปถ้ามันเกินงามแล้วมันก็ไม่โอเคเนาะอันนี้ในกรณีที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะแต่ถ้าตกลงปรงใจมันเหมือนกับอ่าโอเคมันมีคนมาง้อและแล้วเราก็เปิดหัวใจคุยกันใหม่เนี่ยโอกาสที่การพัฒนาของคุณน่ะมันจะเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะเพราะมันมีสิบเหรียญสิบถ้วยเข้ามาบอกไปแล้วว่าฐานฐานความรักของคุณนะมันก็ยังเห็นอยู่สามเหรียญเข้ามานะยังเห็นให้ค่าซึ่งกันและกันอยู่แต่มันเป็นแค่การงอนกันเฉยๆแต่ถ้าเกิดเราหลับหูหลับตาไปบ้างถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่มันจะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงที่มันผิดกันได้เนี่ยก็ให้อภัยกันเถอะค่ะเพราะว่ายังเห็นอยู่นะยังเห็นความรักของคุณเนี่ยมันยังเติมเต็มกันอยู่เลยอย่างงอนมากค่ะเหนื่อยแล้วมันเสียเวลาด้วยชีวิตของเรามันสั้นมากเลยนะถ้าเสียเวลาหมดไปกับเรื่องของการงอนมากจนเกินไปเสียเวลาจริงๆอืมอันนี้ในกรณีที่เป็นแฟนกันเนาะแล้วก็งอนกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ถ้าแต่งงานกันแล้วหรือไม่ก็ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างสวยมากในเดือนนี้สวยมากเลยสามใบนี้สวยมากเลยสิบเหรียญสิบถ้วยสองเหรียญแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะเหมือนกับมีการคุยมีการหาความมั่นคงหา การขยับขยายชีวิตของเราให้มันดีขึ้นมีสวยมากสิบเหรียญนะคะสิบถ้วยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ ขยายมนุษย์ <laughs> ขยายมนุษย์ <laughs> มันเหมือนกับว่ามันมีการเพิ่มประชากรอ่ามีลูกมีน้องได้เลยเพราะว่าเดวิลเข้ามาแหมเสน่ห์เรือแรงเสน่ห์เรือร้ายเหลือเกินไม่มีเสน่ห์กับใครก็เสน่ห์กับคู่ของเรานั่นแหละคุณก็ปฏิบัติการได้นะอ่าเดี๋ยวจะเป็นสิบแปดบวก <laughs> ถ้าคุณอยากจะมีน้องมีลูกนะคะคุณปฏิบัติการได้เลยมีโอกาสที่จะติดสูงมากอืมถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วนี่ไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรเลยนะคะก็ อาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆในเรื่องของการทำมาหากินหรือไม่ก็อาจจะมีการพูดคุยกับสถาบันการเงินหรือเปล่าล่ะสิบเหรียญสองเหรียญแบบนี้นะคะมันคือการกู้ยืมกันก็ได้นะสองเหรียญมันคือการหมุนเงินน่ะถ้าเกิดว่าคุณกำลังมอง หรือว่าอยากจะกู้ธนาคารนะคะ ซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือขยายครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้เนี่ยทำเรื่องได้เลย คุณมีโอกาสที่จะได้รับคำตอบที่ดีมากๆนะ มันอาจจะต้องยื่นสักสองรอบสามรอบนิดนึง เพราะว่า Hermit Hermit ติดนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตเลยนะ สวยงามมาก ก็มันมีแค่ประเด็นเดียวนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นแฟนกันอยู่ ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะมีเรื่องงอนๆอะไรกันไปบ้าง แล้วก็งอนเสร็จก็บล็อกไปซะอย่างนั้นน่ะ ไม่ตกลงไม่คุยไม่อะไรใดๆ บอกไปแล้วว่ามันเสียเวลา มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย สามถ้วย สามถ้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเจอเจอประเด็นนี้อยู่นะ ไปเที่ยวด้วยกันก็ดีนะ เออ ไปเที่ยวด้วยกันหน่อยก็ดีนะคะ ไปเจอ เอ่อ ทุ่ง เอ่อ ไปที่ ไปเจอที่กว้างๆ มันจะได้รีแลกซ์กันหน่อย ความสัมพันธ์ของเรามันก็จะได้ดีมากขึ้น หรืออีกนัยยะหนึ่ง ไอ้ที่เรางอนเนี่ย เขาติดเพื่อนเกินไปหรือเปล่าล่ะ อ่า มันก็มีโอกาสได้ด้วยเช่นเดียวกัน มันเหมือนกับว่าแหม กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย ให้เวลาเต็มที่เลยนะ แต่พอเวลากับเราเนี่ย พอเวลาจะหาเวลามาเนี่ย ยากเหลือเกิน แน่นอนว่ามันก็งอนกันแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน สเตรนเข้ามาแบบนี้นะคะ การงอนกัน การที่เล็กๆน้อยๆอ่ะ มันก็เป็นสร้างสีสันให้กับชีวิตคู่ของเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่จะต้องแบบเด็ดขาด เธอเลือกมาเลย เพื่อนกับฉัน เธอจะเลือกใคร อันนี้ไม่เห็นด้วย อันนี้ไม่เห็นด้วยนะคะ ในกรณีที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนาะ เป็นแฟนกันอยู่แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรายื่นคำขาดแบบนี้เนี่ย ไม่ค่อยงาม ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชาย เจอสเตรนเข้าไปแบบนี้การควบคุมมากจนเกินไป ไม่สวยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่กันแล้วเนาะ แล้วก็วงกลมสองวงที่มันทับซ้อนกันแล้วเนี่ย แต่มันยังคงจะต้องมีวงกลมที่มีพื้นที่ว่างสำหรับคนคนนั้น สำหรับตัวเราเป็นเรื่องส่วนตัวสำหรับตัวเขาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้เนื้อที่ให้อิสระกับเขาบ้าง เพราะยังไงมันก็ไม่เห็นการขาดก็ยังอยู่ <laughs> ถ้ายังอยู่แบบนี้แล้วก็ มีการงอนกันแบบนี้บอกไปเลยว่ามันเสียเวลาจริงค่ะ เสียเวลาชีวิตโอ้ยลูก เสียเวลาชีวิตจริงๆเนาะ ไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไร มีเรื่องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ก็ติดเพื่อนนั่นแหละ ติดเพื่อนหรือว่าให้เวลากับคนอื่นมากจนเกินไป มีประเด็นเข้ามาได้ เอาคิดเยอะเกินไปหรือเปล่า อาจจะเป็นฝั่งเราก็ได้ เอาเป็นฝั่งที่รู้สึกว่าชอบงอนนะ เป็นฝั่งไหนก็ได้ คิดเยอะเกินไป บางทีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นก็ได้ และการคิดเยอะเกินไปนะคะ มันก็นำมาซึ่งเราก็อยากต้องการความปลอดภัยในชีวิต พอเราต้องการความปลอดภัยในชีวิต เราก็ไม่ต้องไปควบคุมชาวบ้านเขาว่า เฮ้ย ถ้าเธอทำแบบนี้เนี่ย ฉันจะมีความปลอดภัยในเรื่องของความรักนะ ไม่จริงค่ะ ไม่จริง ถ้าคนมันจะไปนะ ถ้าคนหมดใจนะ ต่อให้ดีดีแค่ไหน คิดเยอะ คิดมากแค่ไหน เขาก็ไป เขาก็ไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไป ยังไงเขาก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นการที่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ไป แล้วปัญหามันมีเล็กๆน้อยๆมองข้ามไปได้ มันก็จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไปคิดเยอะ คิดมาก ยุ้มยิ้มกับไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง บอกไปแล้วสี่ถ้วยสี่เหรียญแบบนี้เนี่ย อืม มันจะเป็นการผลักไสนะ อันนี้เจอมาเยอะเลยนะคะ จับดวงลูกค้ามาเยอะมาก เป็นการผลักไสเขา แทนที่เขาจะไม่ไป แทนที่เขาจะไม่ เป็นอย่างที่เราคิดเนี่ยก็เป็นซะเลย เออ ให้รู้แล้วรู้รอดไป อย่าไปคิดเยอะ อ้าว หัว หัวตั้งแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นหัวกลับเนี่ย ไพ่ก็กำลังจะบอกว่าการที่คุณคิดเยอะไม่ได้มีประโยชน์ค่ะ เอาตัวเองออกมาทำตัวให้ร่าเริง ทำตัวให้สดใสเข้าไว้ แล้วเดี๋ยวชีวิตคู่ของเรามันจะดีขึ้น เบิกบานขึ้น มีอะไรเราก็ค่อยๆคุย ค่อยๆบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงียบไป อย่างงอนไป อีกฝั่งนึงอะบางครั้งเขาก็นะ เขาก็ไม่รู้ค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยิ่งเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะ คนที่ฟังคลิปนี้อยู่เป็นผู้หญิง ถ้าเกิดฟัง ถ้าเกิดคู่ของเราเป็น เอ่อ เป็น ผู้ชาย เขาไม่รู้ค่ะ ว่าเรางอนเรื่องอะไรต้องคุย ต้องพูด ต้องบอกแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองเนาะ อ้าวจบไปแล้วนะคะ ครบแล้วทั้งสามสถานะ หวังว่าพอจะมีประโยชน์กับคุณตุลบ้างเนาะ นิดนึงก็ดีใจแล้วนะคะ เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ขออนุญาตอวยพรให้กับคุณตุลทุกๆท่านเนี่ยมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรง ไม่ว่าความรักของคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้ค่าซึ่งกันและกัน เรายังเห็นค่าซึ่งกันและกัน เขาก็ให้ค่าเรา เราก็ยังให้เกียรติเขาอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ได้ ไม่ว่าจะเกิดเจออะไรขึ้นนะคะ ไม่ว่าปัญหามันจะใหญ่โตแค่ไหนนะคุณก็สามารถที่จะเดินคู่กันไปได้อย่างมีความสุข ขอแค่ว่าอย่าไปตีกรอบให้กับคู่ของเรามากจนเกินไปตัวเราก็ไม่ชอบค่ะ ทุกคนจะต้องชอบความเป็นอิสระเนี่ยเนาะอืมก็ขอให้ชีวิตของคุณความรักของคุณตุลทุกๆท่านนะคะ เจอเจอคู่ของเราที่เป็นเหมือนดังกัลยาณมิตรนั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นกัลยาณมิตรแล้วนะคะ เขาจะไม่ไปไหน ถึงแม้จะงอนจะอะไรยังไงเขาก็ยังอยู่กับคุณนี่แหละเนาะ เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคิดว่าได้ประโยชน์บ้าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้ให้นิดนึงนะคะ ไปแล้วจริงๆ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ